ไม่ธรรมดาน้องมายูทั้งสวยทั้งเก่ง จับปากกาวาดภาพ เห็นแล้วร้องว้าวเลย น้องมายูคนเก่งนั่งชิลๆริมน้ำอารมณ์ศิลปินมากๆ พร้อมกับโชว์ภาพวาดคนลายเส้นนั้นคมมากๆ หลายคนเห็นแล้วชมเปาะเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่ง เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ สำหรับน้องมายู ลูกสาวของแม่เมย์ เฟื่องอารมณ์ กับพ่อหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยที่นอกจากหน้าตาดีความสวยได้คุณแม่แบบเต็มๆแล้ว ยังมากความสามารถกับผลงานทางด้านศิลปะอีกด้วย บอกเลยครับว่าฝีมืออย่างน้องมายูนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ จากภาพล่าสุดที่แม่เมย์ได้แอบเก็บความน่ารักของลูกสาว ที่กำลังนั่งชิลอยู่ริมน้ำ พร้อมกับอารมณ์ศิลปินจับปากกาบรรจงวาดลายเส้นการ์ตูน จากผลงานที่น้องมายูได้โชว์ให้เห็นกันนั้น บอกเลยครับว่าสวยเป๊ะมากๆไม่ใช่แค่ภาพวาดเท่านั้น น้องมายูเองก็สวยเป๊ะเช่นเดียวกัน หลายคนที่เห็นแล้วต่างชมกันเยอะมากๆ ทั้งภาพวาดและความน่ารัก และความสวยของน้องมาเต็มจริงๆจ้า